ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่เจ้านายกรุณาผม
เมื่อวานนี้เห็นลุงเยี่ยมมาบอกฉันว่า มีผู้หญิงมารับคน เป็นเพื่อนเก่าเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับ
แล้วใครคะ
อาจารย์นะฮะ
อาจารย์เหรอคะ
คืออาจารย์ คนที่แกมอบหมายให้ผมทำหนังสือรุ่นครับ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ พอพูดถึงอาจารย์ ทำให้ที่ฉันนึกถึงอาจารย์นพเก้า ตอนนี้ เรื่องแปลของแกไปถึงไหนแล้วล่ะคะ
แกโทรมาบอกผมว่าแกเพิ่งแปลได้ครึ่งเล่มเองฮะ แกบอกว่าถ้าแกแปลจบเล่มเมื่อไหร่เนี่ยแกจะโทรมาบอกให้ไปเซ็นสัญญาได้เลยนะครับ
ถ้างั้นก็แปลว่ายังไม่คืบหน้า และเรื่องแปลของคุณล่ะคะ
ก็ ยังไม่คืบหน้าเหมือนกันฮะ
ช่วยเร่งมือหน่อยนะคะ ดิฉันเป็นคนใจร้อน
ได้ครับเพื่อเจ้านายเนี่ยผมจะเร่งมือเต็มที่เลยนะครับ
งั้นก็โอเคค่ะ
ทำไมเหรอเจน
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมควรจะไป
แล้วงานที่สถาบันสอนภาษาล่ะ
ผมยื่นใบลาออกที่ฝ่ายธุรการแล้วครับ
เจน นี่เธอโกรธพี่เรื่องอะไรอะฮะ
ผมไม่ได้โกรธพี่ แต่พี่เปลี่ยนไปผมทำอะไรผิด
เธอไม่เคยทำอะไรผิดหรอกเจน มันก็แค่ เรามีวันไปกันด้วยกันรอด เราอาจจะรักกัน แต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันถึงเวลาแล้วเจน ที่ทั้งเธอและพี่ ควรจะยอมรับความจริง
ความจริงที่พี่มีในภูวดลอยู่ในหัวใจใช่ไหมครับ
เจน พี่ว่าเธอควรจะดีใจนะ ที่พี่เห็นอนาคตกับเธอนะ
อนาคต ของผมหรือของพี่กันแน่
เจน พี่ว่าเธอควรจะดีใจซะด้วยซ้ำ เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอมีสิทธิ์ที่จะรักใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้หญิงแก่เขาแม่อย่างพี่ ใช่ เธออาจจะมีความสุข แต่เธอจะไม่มีวันภาคภูมิใจเธอจะไม่มีเกียรติ แต่ยังไงอะ พี่คงอยากให้เธอทำงานที่สถาบันเหมือนเดิม
มันจะไปมีประโยชน์อะไรฮะ ถ้าฝ่ายหนึ่งเขารู้ตัวว่า เขาหมดความหมาย ความสำคัญ
ไม่เอานะเจน ลูกผู้ชายต้องมีเหตุผลสิ ต้องอดทน หนักแน่น แข็งแกร่ง อย่างงอแงเหมือนผู้หญิงสิ จะไม่มีใครนับถือนะเจน
ผมถามจริงๆฮะ ตอนนี้ผมงงแงอยู่แล้วครับ
เปล่าเลยจ้ะ
ถ้างั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรต้องพูดกันอีก ผมเข้าใจ เราเลิกกันตรงนี้ดีกว่า
ถ้าเธอต้องการอย่างนั้น ก็ตามใจ ขอให้เธอโชคดี ถ้ามีอะไรอะ พี่ยินดีช่วยเหลือเธอเสมอ
ขอบคุณครับ
ขอให้คิดถึงกันในแง่ดีบ้างก็แล้วกัน มีอะไร พี่ช่วยเหลือเธอได้เสมอนะ นี่เธอจะไปเมื่อไหร่
พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นเดือนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ แล้วเธอจะไปอยู่ที่ไหน
เตรียมไว้แล้ว
ไปอยู่กับเพื่อนเธอเหรอ
พ่อเขาจะหางานให้ผมทำ
งานอะไรอ่ะ
งานอะไรก็ได้ ไม่ต้องดีเดย์ผมก็ทำทั้งนั้นแหละครับ
ก็ดี ให้ฝึกงานจากที่ต่ำไปหาที่สูง ดีกว่าที่จบจากสูงสูง คนเราถ้ามีประสบการณ์ จะไม่ได้เจอคนที่หลอกเราได้ พี่ขอให้เธอโชคดี โชคดีจริงๆ ไม่เคยคิดเลย ว่าวันหนึ่ง พี่จะส่งเธอถึงฝั่ง
ฝั่งผมอะ ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่พี่อย่าพลาดฝั่งของพี่แล้วกัน ขออวยพร